พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปด ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสาม บันทึกว่า ท่านปรารถนาจะให้เราทำอะไรแก่ท่าน เขาทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงเห็นเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และตามพระองค์ไป พร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และเมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้น พวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย ข้อคิดจากพระวจนะ อยากพบกับความอัศจรรย์ หนึ่ง จงร้องทูลความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า สอง จงมีความเชื่อในสิ่งที่ร้องขอต่อพระองค์ สาม จงมีสำนึกในกตัญญูต่อพระเจ้า ด้วยการติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ด้วยการถวายเกียรติพระเจ้า ด้วยการเป็นพระพรต่อคนรอบข้าง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ